สวัสดีค่ะ
ไอ้มีคู่แล้ว
ขณะนี้เราอยู่ที่บึงโคกสี
แต่เอาให้
มาตกปลา
เจ็บใจเราเข้ามาเป็น
พี่วี
น้องยืนดู
ว่าไงคะ
ทางแดงดึง
ได้ยัง
ตกปลาครับยังไม่ได้สักตัวเลย
สวนออยลี่ สวนออยลี่ได้มาแล้วหนึ่งตัวค่ะ ปลาอะไร
ปลากระสูบ
ปลากระสูบ ปลากระสูบ สู้ไหม ชีวิตชาวสวนชาวไร่ชาวบ้านก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แต่เราโคตรมีความสุขเลย ดูบรรยากาศ ม่วนอีหลีจ้ะ ฟังเพลง
ตามหา
ติดลิขสิทธิ์บ่ล่ะนี่
ทั่วงานก็บ่เห็น
เด้งดึงเนี่ย
น้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็น
ฟังเพลงคันไม้ไผ่ของแม่
หน้าอาย สอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมา
ปลาดอกคูณเต็มเลย
บ้านพี่สิงน้อง
ก็ยังตามหา
เที่ยวไปทั้งชิงช้า
มีน้องๆสองคน ตกปลาอยู่ทางนั้น
ใจแท้เด้จนว่ายังเสน้ำตาแค้นจะรอภาพบ่อยากเห็นผัดมาพออายมารอ
บรรยากาศดี อนาคตเราก็จะอยู่ประมาณเนี้ย อยู่กับวงการเนี้ย ไว้มาติดตามกันจ้ะ เดี๋ยวได้ปลาเดี๋ยวเอามาอัพอีกทีนึงนะคะ วัยรุ่นทุ่นลอย ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจซะจริง <laughs> ฉันโคตรร้อนเลย โอ้ตายแล้ว ทั้งห่อนทั้ง ก็กินดีอยู่ แต่บ่ได้โต ปลาเต็มสระ ฮะ ปลาเต็มสระบวกบวกบวก มอ มาตก
ยังไม่ได้ตัว
ฮะ มาตกปลา ไม่ปลาเต็มสระที่บ้านสวนอะ แต่มาตก
แล้ว ปลาแบบนี้
มันบ่มีรสชาติเลยเนาะ มันบ่ได้ฟีลมันมา ฮัลโหล ทักทายแฟนคลับเลยค่ะ
ดีครับ
ได้กี่ตัวเมื่อกี้
ได้ปลากาหนึ่งตัว
ปลากาน้อยหนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแห้ง อ้าวมิดเลยบัดนี้ว่าสิถ่ายคลิปปะ เหยื่อไปแล้วยัง
เราไม่ได้ไปทะเลแล้วก็ตกอย่างนี้แหละ
เออ ตกอย่างนี้แหละ เดี๋ยวไปกรุงเทพเราก็ไปทะเล
พอหายเครียด
ตอนนี้เราอยู่ต่างจังหวัด ทะเลจ๋า รอก่อนนะ <laughs> โอ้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 
วัดโอ้ยบ่ทันแล้วปล่อยแล้ว
อือหือ ทุ่นจมเลย ตรงนี้มี ตรงนี้มี เดี๋ยวใส่เหยื่อมาใหม่ ไอ เดี๋ยวไอ้ไทยเสียบเหยื่อด้วย ไอ้วางคันไว้แป๊บนึง
โอ้ ทุนเขาเสียนี่
ไม่ได้เหรอ
ล็อกขึ้น
มือเดียวเนาะ ก็อยากจะถ่ายให้ FC ดู
ว่าหล่อนอยู่
ก็อยากจะถ่ายให้ FC ดูเดี๋ยวนะ เหยื่อใส่กุ้งฝอย
กุ้งเป็นเอ้ยกุ้งตาย
ว่าเป็นดอกตายหมดแล้วแต่ว่า
กุ้งฝอยน้อย
พูดถึงว่ากุ้งแบบเนี้ยที่เขาไปตกกุ้งแม่น้ำก็ใช้อย่างนี้แหละ เอาตายไปเกี่ยวคนละ มาดูใกล้ๆหน่อยค่ะ เบ็ดแม่อันนี้ไว้ เกี่ยวกับเกี่ยวแต่หางไป เกี่ยวมาถึงหัว แล้วก็ดึงออกนิดนึง ไปโยนกันค่ะ ตรงเดิมจุดเดิมที่มันดึงเมื่อกี้เนี่ย มา ปลาใหญ่ปลาเล็ก ว้ย โดนนี่หว่า โชว์หน่อยค่ะ
เอาอยู่ป่ะ ตัวเล็ก
มันกัดโตซ้ำนั่นละปลาขาว เอาไปแพร่ตากแดด
แต่เขาอยากได้ไปปล่อยสระเลย
บอปล่อยบ่ได้ เดี๋ยว
โอ้โหนี่ปากมันนี่หน่อยนี่มันก็เลย
กินอันนี้
นี่ยากตัว
เอาปล่อยแล้วเหรอ
ปากมันนี่หน่อยหนึ่งมันเลยเขาเลยประทันมัน
คั่วป่า <laughs> หามา
หามาแล้วมาครัว
หมานแห้งมาพี่ ตามมา กอกน้ำเขา กอกน้ำเขาอยู่พี่เอาออกมาไก่บ้านเนี่ย เอาไข่มดแดงเอาไปเก็บก่อน ป่ายังก่อนนี่
ปลากระสูบ
อันนี้ผลงานออยลี่
ตัวโคตรใหญ่เลย
ได้มาแล้วมันก็ตายพร้อมมันกินลึกพร้อมเนาะ แพตากแดดเพราะว่าป่าพวกนี้มันเป็นป่า ก้าง ป่าก้าง ก้างหลายก้างตามเนื้อบ่คือป่าทะเล ต้องแพตากแดดอย่างเดียว แล้วก็ทอดกรอบกินได้เบิดโต แม่นบ่ เดี๋ยวนิ้วขาดโชว์หมูด้วยนี่ ฮะพี่ <laughs>
เอาเลย เดี๋ยวจะได้ไลค์เยอะ
บ่ได้ยอดวิวเยอะ ได้กับนิ้วหนึ่ง
แดดเดียวพอ
คล่องบ่เฮ็ดปลา
คล่องมาก <laughs>
ธรรมดา
โอเค
อยู่กับมันมาตั้งแต่ ใดต่อใดแล้วนะ เราต้อง เป็นคนบ้านๆ
สวยงาม
อ่ะ เฮ็ด
เรียบร้อย
เหลือปากกาตัว
เอา <laughs> ปากกา
มันก็ใส่ซ้ำนี่แหละวะเสร็จมันใหญ่ซ้ำใดก็เลยเอามา
ปากกา
ว่ามันสิได้หลายตัว
มันก็
กลายเป็นได้
รุ่น
ก็รุ่นซ้ำนี่ล่ะ กลายเป็นได้ซ้ำนี่ก็เฮ็ดกินไป ตากไว้ทอดสะสมกันไป
ปลาน้ำจืดก็ยังซี่ละ
เพราะว่าปลาเราปลาไอ้อะไรนะปลาแห้งปลาอะไรเรามีพวกอีกเยอะเราก็ เอาไว้ทอดน้ำกัน
วิธี ผ่า
ยินเสียงกลางวะกรุบกรุบอุ้ยไข่อีกเห็นบ่ล่ะโตเต็มที่แล้ว
อืม อืม อืม
ตัวไข่แซ่บที่สุดพร้อมแล้วนี่พวกปากกานี่ เห็นบ่นี่ ไข่อ่ะ
ไข่ใหญ่ๆ
ไปเก็บปุ๋ย เอามาล้าง ให้นี่เอ็ดไป พวกน้ำมือ
เปิดมา
ว่าเป็นหยังอันนี้พวกเกล็ดพวกหยังเขาล้างออกนี่เขาไปในบ้านเลยไปยังมาทำความสะอาด ปิดพอ บ่เป็นเหยียบปลา ตากแดดเดียวพริกแต่แม่พ่อ ที่ทอดเอาเขามาแล้วเฮ็ดกิน กลับจากตกปลาอาบน้ำสระผมเรียบร้อย มาทำกิน อุ่นเขาอะ พอแล้วทรายโดนหลายสิเศร้าหอนปุ๊บ
เรียบร้อย
<laughs> ข้าวฮ้อนๆแล้วก็
ไข่มดแดง
กินข้าวแล้วก็นอน อาหารชนชั้นสูง บ่แม่นชนชั้นสูงบ่ได้กินนะเนี่ยแซ่บปะ
ครับสุด
บ่
ไก่สดๆแบบ
บ่เข้มบ่หยังหรอ
บ่เค็ม แซ่บ
ใครทำ
ไอรี่ทำ เลี้ยวผักหูเสือ
บ๊ายบายแฟนคลับด้วย กินข้าวแล้วก็นอนก่อนนะจ้าเดี๋ยวเจอกันนะคะ ไว้เราไปไหนฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุก การติดตามทุกการกดไลค์ค่ะคอมเมนต์ได้นะคะเราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะบ๊ายบาย ปอยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ